ขอแนะนำเว็บนี้เลยเติมเกม .com ใช้แค่ UID สาย UID เลือกร้านค้าที่จะชำระเงิน ถูกปลอดภัยเพราะเติมด้วยตัวเอง รีวิวของที่เข้าหมายนาทิตย์ในนั่นก็คือ skin ปืน EVO ลูกซองควงเอง M1887 โอ้โห ทุกคน โคตรเท่โคตรอลังการ นะ เป็นซองอัพเวล7นั่นเองครับผมนะ บอกเลยว่าเท่มากๆเลย แล้วก็เป็นซองที่เขาบวก damage 2ด้วยนะ เป็นซอง damage 2ตัวแรกของโลกนะโอเคไหมปกติมันมีบวก1นะประมาณนี้เนาะโอเค ต่อไปก็เป็นหมัดนะครับผม หมัดแบบเสียงมันเท่มากเป็นสายฟ้ายังจิ้ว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 เลยบอกเลยว่าเท่มากเราฟังเสียงตอนมันต่อยดู คือต่อยคือเสียงดังมากอะ่ะ แล้วก็อันนี้หรือเปล่านี่ชุดนี้จะเข้ามาด้วยอะเป็นชุดคนคุกอะไรแล้วไอ้ criminal อ่ะแต่ว่าชุดนี้มีความสามารถตรงที่ว่ามันสามารถมีเอฟเฟกต์ด้วยไหมจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ด้วย วิ่งวิ่งไปก็เปลี่ยนยิงไปก็เปลี่ยนเดินไปก็เปลี่ยนไม่ใช่ชุดธรรมดามันมี2ชุดในชุดเดียว อันนี้ก็บอกเลยว่าเข้ามาแน่นอน แล้วก็อันนี้อ้าวกลับมาอีกครั้งครับผมกับชุดนี้หัวแดงบอกเลยว่าหัวแดงโคตรเท่ทุกคนนะคนหลายคนก็น่าจะหาประมาณหัวแดงมั้งหัวแดงมันเท่ผมดูส่วนอื่นแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าหัวแดงอะเท่สุดแล้วอะเพราะว่ามันสีโฉดฉาดอะไรประมาณนี้เนาะเขาน่าจะหาหัวแดงกัน แล้วก็นี่ฮะอันสุดท้ายเลย ดาบครับผม สุดยอดไปเลยก็ทุกคนติดตามชมแล้วกันว่ากิจกรรมอะไรเนาะก็จะ ทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวอะรับไปเลยแล้วกัน ปั๊บมาเลย มาไม่ได้แล้วเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ <coughs> จะบอกนะ เขาเอาเข้ามาแล้วใช่ไหม นี่ไงหมัดเดียวกันเลย อ้าวพี่รีวิวช้าไปเหรอเนี่ย โดนตีแน่ๆเลยทุกคน พี่ไม่รู้ว่ามันเข้ามาแล้วเนี่ยเอาจริง มาไหนก็ไหนๆแล้วใส่เลย นี่ ใส่ให้น้องๆหนูๆดูเอาเสลียงออกก่อนบังนี่ บังงา ต่อยโชว์มันหนึ่งที ต่อยเลยเพื่อนต่อยหน่อยต่อยหน่อย นี่บังงา โอเคทุกคนมา ก็จำไม่ผิดนะ นี่เราลืมบอกทุกคนกล้ามทองมันมานะ คือพี่อยากได้กล้ามสีดำเว้ยทุกคนถ้าใครยังสะแบบยังไม่ได้กล้ามไหนนะสะสมได้นะนี่อันนี้ใช้พิมพ์พี่ยังไม่มีผู้หญิงเลยพี่ต้องส่งมาของผู้หญิงก่อนไปเลยก็ได้พิมพ์ โอ้โหลูกแก้วมาล้วนเลยทุกคนโอ้โห นะพี่น่าจะไม่มีบุญวาสนาในการสุ่มนะโอเคทุกคนพี่ว่าพี่ไป ดูกิจกรรมอื่นต่อดีกว่าครับผมนะนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ย นี่ไงกิจกรรมลดราคา 70% ถ้าเราซื้อครบ699เราจะปลดชุดนี้ได้ราคา499แต่ชุดนี้พี่มีแล้วอะดิเฮ้ยปีกนี้เหมือนพี่จะยังไม่มีนะทุกคนเนี่ยปีกแล้วเนี่ยปีกฟาคอน กระเป๋าฟาคอนรันเนอร์ ขอดูซิว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง เฮ้ยชุดอะไรอ่ะ เฮ้ยชุดโคตรเท่ชุดท้าทายอะไรเนี่ยเฮ้ยชุดนี้ก็เท่นะ จอร์จสวักเกอร์อะไรสวักเกอร์เลยนะ เฮ้ยมีชุดแปลกๆด้วย โอ้มีฟาอิงอะไรอ่ะ ฟาอิงริปเปอร์คืออะไรอ่ะรองเท้าแตะเหรอ เฮ้ยโคตรเท่เลยมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนี่เราสามารถรีหาได้นะทุกคนลองรีหาดิ ปึ๊บ นี่ไงชุดมาแล้ว80 กว่าเปอร์เซ็นต์พี่ไม่รู้พี่มีอยากไว้บัตรเปลี่ยนชื่อถูกซื้อเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดดิว่าเรามีที่อย่างชุดนั้นนะ พี่ก็จำไม่ได้ว่าพี่มีชุดหรือยัง มันอยู่ไหนอ่ะ นี่ครับผม งั้นพี่สะสมชุดแบบนี้เก็บไว้เยอะเลย เราจะยังไม่มีนะเพราะเราไม่เคยเห็นผ่านตาเลยชุดนั้นโอเคน่าจะยังไม่มี เราก็เข้าไปซื้อซะกิจกรรมนี้ลดหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่เลยซื้อเลย มาแล้วครับผม ขอดูหน่อยซิ มันจะไปอยู่ในรูปแบบของอะไร เข้าตัวเลยหรือ ไม่ใช่นี่มันชุดใหม่อันนี้ นี่มันชุดใหม่อันนี้เข้าตัว ไหนล่ะมันน่าจะอยู่ในคอลเลกชัน นี่ชุดนี้โคตรเท่อะดูดิค่าคุ้มด้วย เนี่ยดู โอ้หมวกมันเป็นหมวกนี่หว่า นี่ไงโหเท่มากเลยนะเอาเกงแต่กางเกงไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เลยโอ้เสียงเราแข็งแล้วทุกคนสงสัยเราจะไม่สบาย โอเคทุกคนเข้าไปดูกิจกรรมต่อ <coughs> รีไปต่อเฮ้ยเมื่อกี้มันได้แล้วนี่ไอ้รองเท้าแตะบินบินน่ะ เวรกรรมเสียฟรีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบัตรอีโวลดราคา โอเคซื้อเลย ก็หาของที่เราอยากได้ยอมเสียไป โอ้เมื่อกี้เสียดายมากเลยทุกคน เสียดายสุดๆไปเลย คือแบบมันมาแล้วเมื่อกี้ชุดแต่มันมาแล้วนี่ชุดอะไรอ่ะ นี่เรามีหรือยังเนี่ย ชุดเนี้ย เฮ้ย ก่อนลองซื้อไปดิเราไม่รู้ไงเราลองซื้อไปก่อน คือไอ้โน่จำอะไรไม่ค่อยจะได้หรอกบอกจริงๆเลย ลองดู เฮ้ยเรายังไม่มีชุดนี้เหมือนกันโอ้โหโคตรเท่เลย ผมมันเท่ทรงผมมันดิ ใช่ไหมทรงผมมันเท่มีรอยสักหน้าอกหน่อยๆมันเลยโคตรจ้าบ เป็นกิจกรรมที่ลดราคานะโคตรดี โอ้งี้เราต้องมาสุ่มหานี่อีก ไอเนี่ยไอที่มันเป็นรองเท้าลอยๆไปไหนแล้ว โอ้ยมันหายากนะทุกคนเฮ้ย หน้าอะไรหน้าหนวดเรามียัง โอ้ยยังไม่มีมั้งซื้อเลย17เองไม่ราคาถูกนี่ชุดอะไรไม่รู้ถูก ยีนทีเชิ้ต10นี่ไงทุกคนรองเท้าเนี่ยอุ้ยนี่ลดราคาแล้ว โอ้พอเราพลิกปุ๊บเนี่ย มันก็ซื้อได้อีกเหรอ นี่เราไปสุ่มอีโวได้สบายเลยถ้าเราพลิกได้อีโวอีกไม่ได้ละ นี่ก็ถือว่าคุ้ม39เองจาก300ก็ถือว่าเราคุ้มเพราะว่าเรา refresh มานี่ปีกนกก็มีอย่างเมื่อกี้ สุ่มไปด้วยเอาไปด้วย โอเคทุกคนดู เราดูที่คอลเลคชันปีกนกนี่ไม่มีเราเพิ่งมีอันเนี่ย โอ้โหเป็นนกฟาคอนมันสีแบบนก ฟาคอนน่ะโอเคเราก็สุ่ม ตู้นี้ต่อได้แล้วหยินหยางเห็นไหมมีอีโว2อันนะ มีตู้อีโวนี้ด้วยเห็นไหมกิ้งก่าไฟ ก็หยินหยางเอ้า ทุกคนครับ บัตรมันใช้ไม่ได้อะมันบัตรมันไปอยู่กับตู้นี้งั้นสุ่มตู้นี้แล้วกัน งานเข้า เรานึกว่าสุ่มได้ สรุปสุ่มไม่ได้ครับมันคนละตู้กันนะทุกคนเราจะบอกข้อดีของกิจกรรมนี้ให้ฟังทุกคนเห็นทางขวาไหมมันไม่ต้องสะสมโทเค็นนะเพราะว่าอะไรดู นี่ไงเพราะว่ามันมีมันอยู่ตรงนี้เลยแสดงว่ามันก็ มีโอกาสสุ่มได้มาเลยโดยที่ไม่ต้อง สะสมโทเค็นนั่นเองแต่สิ่งที่ไอโน่อยากได้คือ ice wall ทุกคน ไอโน่ต้องมาสุ่ม ice wall เพิ่ม ไปเลยสุ่มเลย มาแล้วครับผมรองเท้าอะไรไม่รู้ มาแล้วเม็ดหนึ่งเย้ ได้แก๊สบอร์ดแล้ว ท้อเลยโน่ท้อแล้วนะ โอเคโน่ได้วอลตามใจจากได้แล้วโอเค เย้ โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้อง ขอตัวลาจากทุกคนไปก่อนนะ โอเคนะบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ